ครับสรรหาแต่จะแดกวันนี้เราจะมาต้มแฟงใส่ไก่และเห็ดหอมนะครับ วัตถุดิบนั่นก็มีไก่ เห็ดหอม แล้วก็แฟง แล้วก็น้ำมะนาวดองครับ ครับเราไปดูวิธีการทำครับ ครับตอนแรกปอกแฟงแล้วก็เอาแกนออกครับ ครับต่อไปก็แช่เห็ดหอมเลยครับ ครับเราก็ทำไก่ครับสับเป็นชิ้นๆครับ ครับตอนแรกตั้งน้ำใส่เกลือเลยครับ ครับเราก็จะใส่คนอร์แล้วก็รากผักชีลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อไก่ครับ ครับพอน้ำเดือดเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยครับ ครับพอน้ำเดือดเราจะเห็นไขมันและฟองลอยเนี่ยเราพยายามล่องออกครับ น้ำซุปจะได้ใสๆครับพอน้ำเดือดไก่สุกเราก็จะใส่แฟงลงไปเลยครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ตามด้วย เห็ดหอมครับ ใส่ลงไปตุ๋นไปเคี่ยวพร้อมกันเลย ครับพอแฟงเริ่มสุกเราก็จะปรุงรสนะครับ ใส่น้ำมะนาวดอง พร้อมทั้งเนื้อลงไปด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะคนแล้วลองชิมรสขาด เค็มขาดเปรี้ยวไงก็เติมเอาตามรสชาติปากครับ ครับพอปรุงรสถูกใจปากแล้วก็สุดท้าย ผักชีครับ ก็เป็นสิครับ ต้มแฟงใส่ไก่และเห็ดหอมง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์